อย่างนี้ฉันก็ลงไปไม่ได้สิ ถ้าลงไปแล้วผมก็ตกตายแน่ ทำไมฉันถึงอยู่บนก้อนเมฆแล้วเนี่ย ให้ควรทำยังไงดี ฉันไม่อยากโดนกักขังในก้อนเมฆนะ ได้โปรดเถอะ ใครก็ได้ ช่วยฉันที ได้โปรด ท่านหัวหน้าครับ ผมมารายงานตัวครับ ผมน่ะยังจับ เจ้านั่นไม่ได้เลย เจ้าตะแก่เวทมนต์หัวล้าน ได้เลยครับ ต้องขอประทานโทษด้วย ว่ายังไงนะ แกเขาไม่เอามันมา แต่แกหัวโป้งเหน่งน่ารังเกียจนั่น เอาใหม่นี่เลยนะ ถ้าแกไม่เอามันมาแล้วก็ ฉันจะสาปแกให้ไปกลายเป็นกบ เอาไปผัดเผ็ดกินซะเลย จงพามันมาซะ ไม่งั้น มันจะทำแกเป็นอาหารเช้า จะไหม ต้องขอประทานโทษด้วยครับท่านหัวหน้า ผมจะรีบทำงานให้โดยเร็วเลยละ ผมจะต้องจับมันมาให้ได้เลยยูฮู ฮะ
ไอ้จะนอนเหรอเจียว
นี่มัน ที่ไหนเนี่ย
จะนอน
Matthew Easy Game คุงอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนกันนะ อยู่ที่ไหนกัน อยู่ที่ไหนกัน อยู่ที่ไหน ได้โปรด มาด้วยเถอะ ฉันก็ตามหาเธออยู่นะ เธอคงต้องโดนจับอยู่ในก้อนเมฆสักลูกนะ
นี่ไง
งั้นเราตามหากันดีกว่า ฮึบฮึบฮึบ
เอาไหมบูชา
ชึบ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  ยิบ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 ตามหาตามหา
เจียว
ตามหาเขาให้เจอกัน ไปเลยยูฮู ที่นี่หรือเปล่านะ อันนั้นมัน Matthew Easy Game คุงนี่ Hello hello เห็นฉันหรือเปล่า ฉันบินมาแล้วเนี่ยโอ้ Hello hello มาซื้อคีคุงเห็นฉันหรือเปล่า เห็นฉันไหม ฮะคุณเป็นใครนะ ฉันคือจอมเวทจะมาช่วยนายเองล่ะ เจ้า Matthew Easy Game คุง และพานายออกมาจากมิติแห่งนี้ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากช่วยผมสินะ เย้เย้เย้